ดีๆนั้น ถ้าถูกนำเสนอใน จังหวะเวลา ที่เหมาะสม ก็อาจเป็นแสงสว่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองได้เหมือนกัน เรื่องที่จะพูดวันนี้ก็ พูดท่ามกลางวิกฤตโลก แล้วก็อย่างที่ท่านกรได้พูดเอาไว้ ว่า ในวิกฤตโลกนั้นก็มีวิกฤตไทยซ้อนอยู่ด้วย และพูดอย่างตรงไปตรงมานะ อาจจะน่าห่วงกว่าวิกฤตทั่วโลกด้วยซ้ำ ทั้งที่โลกก็ยกย่องไทยอยู่นะ ในเรื่องการบริหารจัดการกับโควิด แต่ก็ไม่รู้เป็นนิสัยอะไรของคนไทย ถ้าสบายเกินไปก็ต้องหาเรื่องให้มันวิกฤต ไปศึกษาประวัติศาสตร์ไทยก็ได้ ไม่มีสงครามข้างนอกเราก็หาสงครามมารบกันเอง อาจจะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของคนไทย ก็ได้นะอาตมาว่านะนี่ตั้งข้อสังเกตไว้จริงเท็จอย่างไรก็ไปศึกษากันดู อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นขอกวาดตามองวิกฤตโลกก่อน แล้วเราค่อยมาดูกันว่าเราจะนำเอาพุทธศาสนาไปช่วยเยียวยาวิกฤตโลกได้ยังไง วิกฤตใหญ่ๆของโลกในเวลานี้ มีอยู่